อาจารย์กอพี่น้อง บอกบอกคอยปิดเลขเนี้ย อาจารย์เปิดเลขตลอดเปิดให้ดูโลด สามตัวไม่ต้องปล่อยเยอะ เม็ดเดียวรวยไปโลด ถือน้ำกันนี่แหละ ดังกระดังน้ำกันไปโลด เบิดดีกับเบิดน้ำกันไปโลดพี่น้อง พี่น้องอาจารย์อาจารย์กอเนี่ยเวลาให้เลขสามตัวสามตัวเวลาถูก ทุกคนจะถูกเป็นหน้ากระดานเดียวกันเพราะว่าอาจารย์ให้ตัวเดียว โมเมนว่า คนนี้ถูกคนนี้บ่ถูกคนนี้ถูกคนนี้บ่แมนถ้าเป็นเลขสามตัวเม็ดเดียวนะเวลามันปังเวลามันเข้าถูกเป็นกระดานไปเลย เอามันปลดหนี้ยกแก่งไปโลดเอามันปลดหนี้เบิดเพจไปโลด อีหลีได้พี่น้อง เห็นว่าอาจารย์ก็เวลาให้เลขนะคอยให้ตรงๆก็เด้ให้จะจะไปโลดให้ไปซื้อโลด เลขสองตัวนี้คือเลขวงในพี่น้อง อาจารย์บอกว่า นี่นะก็จะบอกฟัง ค่อยเปิดซองออกมาอาจารย์เปิดซองออกมาเนาะ ป้าพี่น้องเลขคืองามแท้ เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยคือเหมือนงวด ที่แล้วที่อาจารย์ได้เลขล็อกมา มันทำไมเลขสวยขนาดนี้มันสีออกป่ะเนาะอาจารย์ว่าเอ้าในเมื่อมันสวยมันก็ต้องออกอาจารย์ว่า มันก็ออกอีหลี เหมือนงวดนี้ ได้เลขมามันก็งามพี่น้องเอาอีกแล้วสวยอีกแล้วเลข เป็นอาการงามอีกเลย รอดูชุดเต็มนะ เดี๋ยวอาจารย์จะแจกชุดเต็มให้ ตัวนี้จะเป็นชุดลอตเตอรี่เราไปหาซื้อติดไว้ก่อน อาจารย์จะมีชุดเต็มให้ดู เพจอาจารย์นี้เลขอาจารย์จะเป็นชุดเต็ม แต่ชุดพวกนี้จะเป็นซื้อลอตเตอรี่ก่อน เข้าใจบอ เพื่อมีโชคสองตัว เพื่อมีโชคก้อนใหญ่ เราเท่าจะพวกคุณจะได้ไปหาซื้อไว้ เพราะว่าลอตเตอรี่ก็หาซื้อยากเนี่ย ในช่วงเทศกาลจะเข้าปีใหม่ ลอตเตอรี่ขายดีคนคนก็จะซื้อชอบซื้อเพราะว่าอยากถูกรางวัลใหญ่แมนบอพี่น้อง เลขสวยคุณไม่ต้องไปจำเป็นหาซื้ออะไรดอก ในช่วงปีใหม่เนี่ยการที่เราจะไปหาซื้อเลขสวยไม่มีทาง หมดเร็ว บางทีก็ไม่มีขายเลยบางทีก็แพงมาก อาจารย์กอทำไมถึงมาปล่อยเลขก่อนเพื่อนนี่แหละคือปัญหามัน ก็อยากให้พวกคุณได้ดูเลขที่อาจารย์ปล่อยแบบชัดเจนเวลาเวลาดูก่อนเพื่อนปุ๊บก็ไปหาซื้อโลดเพจอาจารย์กอให้อะไรอาจารย์ให้แล้วเราก็ไปหาดึงหาซื้อหากดหาอะไร ดีไหมพี่น้องอาจารย์ถามว่าดีไหมล่ะ ดีกว่าเราไปนั่งเถียงกันเหมือนกับเมื่อที่แล้ว โอ้ย เลขอันเลขนั่นเลขนี่มีแต่ปัญหา อาจารย์ให้ถือบนล่าง ก็หาว่าซื้อบ่ได้ คือ คือไม่อาจารย์ไม่อยากฟังคำพวกนี้ อาจารย์อยากให้พวกคุณ เบิ้งแล้วก็ไปฟาดแม่มันโหลดดีบ่อาจารย์ว่าดีบ่ <laughs> อาจารย์อยากให้พวกคุณมีเงินเด้อยากให้พวกคุณถือหวยเด้ เออเนาะ เจ็ดหนึ่งมากเลยนั่นเห็นบ่เลขข่อยสวยเด้ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เคยบอกว่างวดที่แล้วนะรัฐบาลไทยผู้ใดซื้อเลขขี้ไล่ข่อยรับกินแม่มเบิดเลย ไผจะมาซื้อสองสามไผจะมาซื้อศูนย์หนึ่งไผจะมาซื้อนั่นนี่อาจารย์บอกเลยว่าเลขงวดที่แล้วคนไหนซื้อเลขขี้เหร่ค่อยรับกินหมดเลยมันไม่มาดอกอาจารย์ว่าอย่างเงี้ยมันจะออกเลขสวยเห็นบอกมันออกงามบอมันออกงามเลยพี่น้อง เสื้ออาจารย์เนี่ยอ้าวต่อเลยเนาะเอาต่อเม็ดที่สองโหลดไม่ต้องเสียเวลานำต่อเลยพี่น้อง ระวังระวังบ่มีขายกันแล้วกันล่ะ ระวังบ่มีขายเด้อ พี่สาวจ๋าระวังไม่มีขายนะเอออ่ะอีกเม็ดหนึ่ง เบิ่งเด้อ ข่อยปล่อยแค่นี้นะข่อยปล่อยสองเม็ดพอนะอันนี้สำหรับคนไปซื้อลอตเตอรี่ติดมือไว้ไม่แน่คุณอาจถูกรางวัลที่หนึ่งได้ นะพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋าเม็ดนี้ฟังดีนะ เม็ดนี้น่ากลัวมาก เป็นเลขที่ขยันเป็นเลขที่ออกบ่อยเป็นเลขสวยเป็นเลขออกมาแล้วพี่น้องจ๋าเจ้ามือนี่หัวฟูโยโลด <laughs> นี่นี่ตัวนี้ฟังอาจารย์นะเป็นเลขที่แบบถ้าอาจารย์ฟันแล้วใครใครใครเขาชอบอีหลีได้พี่น้อง ถ้าอาจารย์ฟันแล้วพูดตรงนะ ถือใจว่าตรงๆถือใจโลดเบิดนี่ก็ถือใจ เบิดนี่ภายในเบิ้งไลฟ์สดอาจารย์พันสามร้อยกว่าคนถือใจแมงเบิดเลย อีหลีข่อยว่าตรงๆนะ ถือใจเลยคันว่าถือใจเหยียบปากข่อยโลดตัวนี้ ฟังนะเลขตัวนี้นะ ส่วนใหญ่พี่น้องข่อยจะบอกฟังออกล่าง เหมาะมากลอตเตอรี่ออกล่างพี่น้อง อีหลีเด้ มันมักมักมาล่างพี่น้อง เหมาะมากสำหรับลอตเตอรี่ ผู้ใดจะชอบซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงลอตเตอรี่นี่ตัวนี้โลด ออกแตลอตเตอรี่อย่างเดียวพี่น้องอาจารย์ก็เคยได้ลอตเตอรี่อาจารย์ก็เคยถูกกับเลขตัวนี้ นะดวงตรงกันพี่น้อง นะตัวนี้งาม พี่น้องงามพี่น้องคอยว่างามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อมืออื่นกดโหลดเฮากดน้ำกันเลยอาจารย์ก็สิกดตัวนี้อาจารย์ก็สิกดตัวนี้กดน้ำกันอย่าไปตรงกันล่ะ <laughs> อย่าไปเห็นกองสลากพัดตรงกันล่ะอย่าอย่าไปดิตรงกันเด้อมืออื่นนะเขาเปิดขายแมงกูนำหนักๆเลยมืออื่น <laughs> เอาพี่น้องรุ่นเลขหยังเอาเบิ้ง มีผู้ใดทายถือบ่เนาะ เลขอีหยัง <laughs> นี่นี่เขาจะปล่อยสามตัวเม็ดเดียวนะวันนี้ถ้าเบิ้งเด้อนี่คือสามตัวเม็ดเดียวค่อยปล่อยให้แบบปลดหนี้เลยนี่เด้อสามตัวเม็ดเดียวเด้อ สวัสดีจ้ะ เจ็ดอะไรดี เจ็ดเจ็ดค่ะอาจารย์เจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดห้าค่ะเบิ่งโลดพี่น้อง ขันบอกงามงวดนี้ตีนเหยียบปากอาจารย์โลเลขตัวนี้ นี่เจ็ดห้าพี่น้อง งามบ่ อาจารย์ถามว่างามบ่ เจ็ดห้า ผู้ใดบ่ซื้อเสียใจว่าตรง เจ็ดห้าเม็ดเดียวเลยพี่น้องเอ้ยงามบ่ก็ถามจากแกว่างามบ่ เจ็ดห้า อ่ะอาจารย์ถามนี่สวยบ่ งามบ่ <laughs> เออ เจ็ดห้าค่ะอาจารย์ชอบเลย งามบ่อาจารย์ถามเด้เลขสองตัวระวังนะระวังนะมาคู่กันนะมีโอกาสเด้งเด้อ อืมสวยมากค่ะอาจารย์โอ้ยข่อยปล่อยเลขงามเลยล่ะช่วงนี้เดือนนี้เลขสวยนะ บ้านพี่น้องจ๋าอ่ะคืนนี้เนาะ ฟังอาจารย์นะ คนไหนที่เป็นหนี้เยอะๆนะ อยากให้พี่สาวหมดหนี้ด้วยเลขสามตัวตัวเดียวอาจารย์เด้อเพจอาจารย์กอพี่น้องจ๋าอาจารย์ขอพูดนิดนึงเด้อก่อนที่เขาจะได้เลขสามตัวอาจารย์ไป ปล่อยตัวเดียวปล่อยเม็ดเดียวแข็งแข็งไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่ต้องไปล่ำลี่ล่ำไรนะคุณสั่งอัดเม็ดเดียวเน้นหนักไปเลยรอปลดหนี้โลด พี่น้องจ๋าฟังอาจารย์นะงวดนี้เพจอาจารย์ก็ยังปล่อยเลขสามตัวเม็ดเดียว ทุกคนถ้าเห็นเลขอาจารย์แล้วพิมพ์ขึ้นมาเด้อประกาศไปเลยว่าเลขตัวนี้ขอให้มาขอให้แตกถ้าดังก็ให้ระเบิดไปเลย เม็ดเดียวในค่ำคืนนี้รัฐบาลไทย ตั้งแต่วันนี้วันที่ หกจนไปถึงวันที่สิบหกอาจารย์ปล่อยตัวเดียวเด้อพี่น้องอาจารย์ขอปล่อยที่เม็ดเดียวตัวนี้ คนไหนมีบุญวาสนาเห็นเลขสามตัวอาจารย์ปลดหนี้ไปทุกคน อาจารย์ไม่จำเป็นต้องปล่อยสองตัวปล่อยสามตัวที่เลขสามตัวหลายตัวไม่เอาอาจารย์ขอปล่อยแค่เม็ดเดียวเน้นหนักรวยไปเลยปลดหนี้ไปโลด เอาโอเคเนาะเอาตามนี้นะเอาดูพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่คือสามตัว เม็ดเดียวพอ วัดใจกับเลขปลดหนี้ไปเลย พี่น้องอาจารย์ขอวัดใจเด้อ เอาใจแลกใจกันไปรู้ว่างวดนี้เบิดบ่เบิดกับงวดนี้ล่ะเนาะ คือบ่จำเป็นต้องไปซื้อหลายตัวมันเมื่อย มันสิ้นเปลืองเบิดเงินหลายขอตัวเดียวเน้นๆเอาแบบปลดหนี้ไปโลดมาก็มาบ่มาก็บ่ต้องเสียหลาย บ่ต้องเบิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะให้ทุกคนโชคดีช่วงเดือนธันวาต้อนรับปีใหม่ปลดหนี้ทุกคนที่เพจอาจารย์กรนี่แหละเนาะอาจารย์ขอมอบให้เลขสามตัวให้พี่สาวนะถ้าเห็นเลขอาจารย์แล้วก็รอพิมพ์ขึ้นมาโอ้มีคนพิมพ์ถูกด้วยพี่น้อง อาจารย์เล่นเลขที่อาจารย์พิมพ์ขึ้นมามีคนพิมพ์ถืออีกตั้งหากโอ้ย แม่เอ้ยนำนะพี่เอ้ยโอ้ยผมมาเราขนลุก <laughs> สาม เจ็ด พี่น้องมีคนพิมพ์ถูกพร้อมโอ้ยใจแมันโอ้ยเป็นพวกเจ้าไปนำเลยพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าไปฮะ เอาพี่น้องนำโลดสามเจ็ดหนึ่งพันห้าร้อยท่านพิมพ์เลขตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกันสามเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียว อาจารย์ฟันเม็ดเดียวพี่น้อง สามเจ็ดหนึ่งพูดดังๆแล้วก็พิมพ์ขึ้นมาพร้อมกันสามเจ็ดหนึ่งให้มันระเบิดไปเลย ตัวเดียวพี่น้องอาจารย์ให้ตัวเดียวสามเจ็ดหนึ่งซื้อไว้ ฟันธงพี่น้องคอยฟันธงให้เลย หรือบางคนบ่มักสามเจ็ดหนึ่งเอาสามเจ็ดห้าอาจารย์ได้งามคอยบอกตัวว่างาม เม็ดเดียวพี่น้องขออาจารย์ขอเม็ดเดียวปลดหนี้ไปโลดเอา เออ ปลดหนี้ไปเลยพี่น้อง ผู้ใดมีหนี้หลายเบิ้งโลดพี่น้องสาธุบุญวาสนาฝันอาจารย์เป็นจริง ให้คนที่มาเบิ้งไล่สดมันนี่ถูกสามโตทุกคนเถิดสาธุพี่น้องเอ้ย ให้พวกเจ้าเบิดหนี้ซะเนาะเบิดหนี้เอาเด้อ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อเลขสามโตขดลูกแข้งหลายเจ้ามักบ่พี่น้องเจ้ามักบ่พิมพ์ขึ้นมาสามเจ็ดหนึ่ง มักบ่พี่น้องเจ้ามักบ่พี่น้องมักบ่พี่น้องเอ้ยเลขอาจารย์งามคักเนี่ย <laughs> ปลดหนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแล้วแคปปลดหนี้เด้อลอตเตอรี่ไปหาซื้อไว้คุณพี่ยาซารอนพี่น้อยมักบอพี่น้องเอ้ยมักบอเลขข่อยให้เด้ข่อยบ่ฟังอาจารย์นะปล่อยก่อนเพื่อนเลขสวยกว่าเพื่อนเนาะ อืมเออพิมพ์เข้ามาโหลดพี่สามสามเจ็ดหนึ่งพี่น้องพิมพ์เข้ามาโหลด มักบอ งามบอพี่น้อง งามบอเอา